บ้านมีใครไอ้จอย ไอ้เสือ เอาแมวพี่แฝด ส้ม ป้าส้มแป้น เด็กๆอยู่ในบ้านกันหมดเลย ไม่มีใครอยู่ข้างนอกกันแล้วพักนี้ อันนี้คือดำน้อย อันนี้ไอ้ตุงแกวด <laughs> อันนี้ไอ้แดงปีแดงน้อย ไข่น้อยเอาไอ้ด่าง ไอ้หมี บุญมาอยู่ในบ้านนู้นค่ะ คือ มึงไม่คิดลบปอดมั่งเลยด่าง มึงอยู่บายจังเลยนะ โมซูนี่แทนที่กูได้เอาตัวอื่นมาพักพิงมั่งก็ไม่เลย ดูไปนอนกัน วันนี้ร้อนมาก ร้อนแล้วไฟดับอีกค่ะเขาทำไฟ โอ้เวรกรรม ใครนอนไอ้ใหญ่นอน นู่นไอ้แดงบ้านควรไปไหนแล้วมาออกไปอึ แล้วไปไหนซะแล้ว แดง เดินไปไหนซะแล้ว เมื่อกี้มันออกไปขับถ่ายตรงนี้ค่ะ แดงบ้านควรมันน่ารักนะคะ ไม่อึไม่นั่นในบ้านนะมันจะพอมันจะอึมันจะมาที่หน้าประตูแล้วมันร้อง จะให้เราเปิดประตูให้มันจะออกไปขับถ่ายค่ะ มันรู้เดินไปไหนแล้วนู่นไอ้มีตังหมาอ้อยไปนอนอยู่หน้าบ้านเขาอีกแล้ว ออกไปขับถ่ายแล้วก็ แวะ ระหว่างทาง วันนี้อ้อยก็จะมาคุยเรื่องลูกของไอด้านะคะ ตอนนี้งบที่จะพาลูกไอด้าเดินทางไปส่งให้กับคุณลุงที่ อำเภอสทิงพระค่ะ ตอนนี้งบยังขาดอยู่อีกแค่ 1,100 นะคะ เพราะตอนนี้ อาหารเม็ดที่จะเอาไปให้คุณลุงเพื่อให้คุณลุงได้เอาไว้ให้เด็กๆกินนะคะ ก็มีแล้วข้าวสารน้องหมาก็มีแล้ว แล้วก็อ้อยแบบจะซื้อปลากระป๋องที่ราคาคุณภาพกลางๆอะค่ะสัก2แพ็ค เอาไปให้คุณลุงว่าคุณลุงได้คลุกข้าวให้พวกเด็กๆ คือเปลี่ยนบ้างเนาะอย่ากินแต่อาหารสงสารเขา แล้วก็จะว่าจะซื้ออะไรที่เป็นของแห้งเล็กๆน้อยๆไปฝากลุงแกบ้างอะค่ะ ก็เลยขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านที่พอจะช่วยได้นะคะ ช่วยกันสมทบให้ครบสักอีก 1,100 นะคะ น้องก็จะได้ออกเดินทางแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเขา ส่วนเรื่องน้องยังไม่ได้ทำหมันนะคะ แต่ว่าอ้อยได้คุยกับน้องผู้หญิงที่เป็นคนคอยช่วยเหลือลุงอะค่ะ ช่วยแบบว่าเอาอาหารไปให้บ้าง เอาแกงไปให้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ น้องบอกว่าที่นู่นก็มีที่ทำหมันก็ไปทำที่นู่นก็ได้ค่ะ คือ ถ้าทำหมันตอนนี้ ไหนจะค่าทำหมัน ไหนจะค่ารถ ที่จะใส่น้ำมันค่าน้ำมันรถที่จะออกเดินทางทำให้งบมันยิ่งบานปลาย คือ ตอนนี้อ้อยก็เข้าใจนะคะ การเงินก็ขัดสนกันทั่วหน้า ถึงถ้าจะใช้เงินทีเดียวก้อนเดียวทีเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก มันค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาที่มันสำคัญไปก่อน ก็คือเอาน้องไปไว้ที่บ้านลุงก่อน แล้วก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่านสงสัยว่า เออ น้องไปอยู่นู่นแล้วน้องจะไม่กัดแมวของลุงเหรอ อ้อยได้คุยกับลุงแล้ว ลุงว่าไม่น่านะ เพราะว่าหนึ่งน้องแมวของแกมันโตแล้ว มันค่อนข้างที่จะชินกับหมา หมายถึงตัวโตๆอะนะคะ ส่วนไอ้ลูกไอด้าสองตัวเนี้ย มันก็คลุกคลีกับแมวค่ะ เพราะว่าที่บ้านปู่ยมเมื่อก่อนปู่ยมก็เลี้ยงแมวอยู่ 3-4 ตัว เด็กมันโตมากับแมวค่ะ มันก็เลยไม่มีปัญหาหรอก เหมือนกับไอ้พวกนี้แหละค่ะ แล้วเหมือนแมวของปู่ยม 3-4 ตัวน่ะเดี๋ยวอ้อยก็จะไปเอามาไว้ที่บ้านค่ะ ตอนนี้เด็กก็ยังอยู่ที่บ้านปู่ยมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอ้อยเป็นคนเอาอาหารไปให้น้องๆกิน แล้วก็เอามาที่บ้าน คือจะจัดการลูกไอด้าให้เสร็จก่อนนะคะ ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านด้วยนะคะ ในเรื่องงบที่ยังขาดอยู่อีก 1,100 บาทอะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาลูกของไอด้า ให้อีกสองชีวิตได้รับความปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ